ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับ ครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของการปรับตัวของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ได้ขึ้นมานะครับในส่วนของแนวต้านที่ 0.0029 บาทนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับราคาจะสามารถยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วนะครับในส่วนของจุดแนวต้านเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับที่ 0.0029 บาทนะครับ ก็สำหรับในส่วนของ จุดการวิ่งของกราฟนะครับจากเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับก็อยู่ที่แนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับณตอนนี้นะครับราคาก็ยังไม่สามารถขึ้นไปนะครับในส่วนของแนวต้านจุดนี้นะครับ ก็สูงสุดนะครับก็อยู่ที่ 0.00317 บาทนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นแนวรับนะครับ โอเคนะครับในส่วนของจุด แนวรับนะครับก็จะเป็น กรอบราคานะครับที่เราได้อัปเดตกันบ่อยครั้งนะครับสำหรับแนวรับจุดนี้นะครับซึ่งกราฟก็ตอนนี้นะครับได้ข้ามขึ้นไปนะครับสำหรับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็สำหรับในส่วนของแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.026 บาทนะครับ แนวรับจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.022 บาทนะครับ แนวรับจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.015 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของ จุดแนวรับนะครับก็อัปเดตใหม่นะครับเป็นแนวรับที่ 0.0029 บาทนะครับเปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับนะครับ ก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.044 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.048 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่5ก็อยู่ที่ราคา 0.053 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่6นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.060 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับ ก็สำหรับในส่วนของ การอัปเดตนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ มี กระดานเทรดนะครับที่เป็นดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูฝั่งซ้ายมือนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูบาทไทยนะครับก็ดูฝั่งขวามือนะครับสำหรับราคานะครับผมก็ จะทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับจุดนี้นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับในส่วนของกรอบราคาของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของราคาเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับอย่างแนวต้านที่เราได้อัปเดตไว้นะครับที่ 0.0034 บาทนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้าน จุดที่1นะครับที่เราหวังกันนะครับในสำหรับแนวต้านจุดนี้นะครับขอให้กราฟ ข้ามขึ้นไปได้นะครับสำหรับ แนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับ ในส่วนของการปรับตัวของกราฟของเทรนขาขึ้นนะครับราคาก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะวิ่งขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็อาจจะปรับตัวขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0039 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวต้านจุดที่2นะครับ ในจุดนี้นะครับก็ขอให้ราคานะครับข้ามในส่วนของเส้นตัดนะครับเส้นสีขาวจุดนี้นะครับ ทำเป็น กราฟแท่งแนวตั้งขึ้นไปนะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับก็ในส่วนของรูปแบบของกราฟสำหรับเทรนขาขึ้นนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็จะทะลุขึ้นมายังจุดแนวต้านที่ 0.034 บาทนะครับ ก็ในส่วนของ การปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ การปรับตัวของกราฟนะครับจะผ่านในส่วนของจุด เส้นสีขาวนะครับประมาณ 0.0032 บาทนะครับ ถ้าหลุดจุดนี้นะครับกราฟมีแนวโน้ม ปรับตัวขึ้นมายังเส้นสีขาวนะครับขึ้นมาได้นะครับก็ อาจจะมีผลนะครับยังจุดแนวต้านต่อไปนะครับที่ 0.0034 บาทนะครับก็มาติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับจะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับก็มาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ ครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับ มีแนวโน้มปรับตัวทะลุลงมายังจุดแนวรับอีกครั้งนะครับในส่วนของ การวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของกรอบราคาจุดแนวรับนะครับสำหรับเทรนขาลงนะครับก็จะมีจุดแนวรับจุดที่1นะครับที่ 0.0029 บาทนะครับและแนวรับจุดที่2ที่ 0.0026 บาทนะครับ และแนวรับจุดที่3นะครับที่ 0.0022 บาทนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็จะผ่านในส่วนของ จุดแนวรับทั้ง3จุดนี้นะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับก็จะ ลงมาตามแพทเทิร์นนะครับ ที่ 0.0029 บาทนะครับและ ร่วงลงมานะครับที่ 0.0026 บาทนะครับเป็นกรอบ ของแนวโน้มการทำ sideway ของกราฟนะครับสำหรับในส่วนของการปรับตัวของเหรียญ Luna Classic นะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะมีแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับและแนวรับที่ 0.0022 บาทนะครับซึ่งเป็น กรอบ sideway นะครับของกราฟนะครับจะขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะครับณตอนนี้นะครับก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่าเหรียญ Luna Classic จะ To the Moon หรือเปล่านะครับ ผมขอแค่ให้หลุดแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับ ถ้าขึ้นมาได้นะครับและสามารถยืน เต็มแท่งนะครับผ่านขึ้นมาได้นะครับมีลุ้นแน่นอนนะครับที่ 0.0039 บาทนะครับ ก็จะเป็นการปรับตัวตาม pattern นะครับ แต่การลงทุนนะครับก็มีความเสี่ยงนะครับ จุดนี้นะครับกราฟขึ้นไปสูงสุดได้นะครับก็ลงมาได้เหมือนกันนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับวิเคราะห์และคำนวณการลงทุนของเพื่อนๆเองนะครับ ก็เป็นเงินของเพื่อนๆเองนะครับการลงทุนนะครับทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆเองนะครับก็ ในส่วนของการอัปเดตของผมนะครับก็ไม่มีเจตนาเชิญชวนการลงทุนอะไรแต่อย่างใดนะครับสำหรับจุดนี้ก็มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับว่าจะไปยังจุดไหนต่อนะครับและกราฟจะร่วงลงมายังจุดไหนนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็โอเคนะครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับและถ้าเกิดนะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับก็ เพื่อนๆก็เห็นกันแล้วนะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับราคา Bitcoin ก็พุ่งทะยานอย่างรุนแรงเลยนะครับก็ขึ้นไปยัง ประมาณ 68,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับในส่วนของราคา Bitcoin นะครับณปัจจุบันนะครับก็ได้ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 67,000 66,000 นะครับ ก็เป็นตามธรรมดานะครับมีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับแต่จะไปอยู่ที่จุดไหนนะครับในส่วนของ all time high นะครับว่าราคานะครับจะพุ่งขึ้นไป หยุดที่จุดไหนนะครับและสำหรับในส่วนของอนาคตนะครับ ราคาของเหรียญลูน่าของเรานะครับจะขึ้นไปยังจุดไหนนะครับก็ต้องมาติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับจุดนี้นะครับซึ่งในส่วนของการอัปเดตของผมนะครับก็ไม่สามารถชี้ชะตาได้เลยนะครับว่าเหรียญ Luna Classic ของเรานะครับจะปรับตัวขึ้นไป ถึงจุดไหนนะครับ แต่ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับมาติดตาม To the Moon ไปด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มากดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็ขอคนละหนึ่งหัวใจก็ยังดีนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มาร่วม To the Moon ไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Luna Classic นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ